เดี๋ยววันนี้ผมพูด เรื่อง Ethereum หน่อยละกัน อันนี้เอาข้อมูลจากในวงในเลยนะ ส่วนหนึ่งเลยนะมาพูดนะครับพี่ ก็ เห็นพี่ธนกรบอกว่า เฮ้ย ETH จะทุบอีกไหม 1,900 เนี่ย เดี๋ยวมาพูดคุยกัน เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้ก่อน เริ่มต้นขอแชร์ หน้าจอ เดี๋ยวพูดถึง Ethereum ก่อนละกันนะ รอคนนะครับ พูดถึง Ethereum ก่อน อันนี้เป็นกราฟ Bitcoin เนาะ โห แต่พี่ดู ลงเสร็จใช่ไหม ขึ้นลงขึ้น อันนี้โหดจริงๆนะครับ ตอนนี้ 90,000 เนาะ ต้องดูว่าขึ้นไปทดสอบประมาณตรงเนี้ย ได้ไหม แบบให้ยืนเหนือตรงนี้ให้ได้อะ 94,000 ที่เดิมอะเนาะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกัน แต่อันนี้อยากให้ดูตัว Ethereum นะ เดี๋ยวเรามาดู Ethereum กัน เพราะว่า เราคุยกันเยอะละเรื่อง Ethereum อันนี้ก็เป็นเทคนิคตีมั่วๆนะ ตีมั่วๆ อย่าไปซีเรียสมาก เพราะว่าเราไม่ได้เสี่ยง เราก็แค่อยากดูว่า เอ๊ะ มันมีโอกาสยังไง แค่ดูเฉยๆ อย่าไปสนใจใช่ป่ะพี่ ก็ตอนนั้นเรามองว่าถ้าลงจริงๆอ่ะ มีโอกาสร่วงไปถึง ลึกๆเลยอ่ะ 1,500 ถูกไหม ตรงเนี้ย 1,540 เนาะ ด้านขวา แต่เราก็ คุยกันว่า เฮ้ย มันอาจจะ ไม่ถึงหรือเปล่า เพราะตรงเนี้ย ฐานตรงเนี้ยมันเป็นแนวรับที่ดีเหมือนกัน ก็คือ 1,700 อันนี้บอกก่อน อันเนี้ย นึกออกใช่ไหม แต่ตอนนี้มันเด้งขึ้นมาหน่อยแล้วนะ เป็น 2,200 แต่สิ่งที่อยากจะคุยก็คือว่า มันอาจจะไม่ต้องลงก็ได้ มันอาจจะขึ้นเลยก็ได้ อันเนี้ยเดี๋ยวว่ากัน แต่คำถามก็คือเกิดอะไรขึ้นที่ มันทุบลงมาแรง นึกออกใช่ไหมพี่ คือถ้ามาดูอ่ะ Ethereum เป็นไม่กี่เหรียญใหญ่ละกันที่ ถูกทุบลงมาตอนที่ตลาดเขาร่วงกัน ไอ้ตัวเนี้ยร่วงแรงมาก ร่วงแรงกว่าปกติ เพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นเลย บอกงี้ก่อน ผมอ่ะเคย เดี๋ยวขอดู นี่นิดนึง กลับไปดู ส่วนที่ผมเคยพูด ขอโฆษณานิดนึงแล้วกันนะพี่ นิดเดียวนะ ขายของนิดเดียว ไม่ว่ากันนะ ไม่ว่ากัน เดี๋ยวนะ ปึ๊บ แชร์ก่อน จริงๆอ่ะ เมื่อประมาณ 3-4 วันก่อนละกัน ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปแล้ว เรื่องปัจจัยราคา Ethereum มันมีอยู่ 3 ปัจจัย นะ ซึ่งมันมีอยู่ 3 ปัจจัย สิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้คือปัจจัยแรกได้จบลงไปแล้ว ซึ่งตอนนั้นที่คุยกันนะ ปัจจัยแรกเนี่ย ในคลิปนี้นะ เนี่ย ในคลิปนี้บอกว่ามันจะจบในช่วงต้นเดือนมีนา ถ้าใครเป็น Member S Card อยู่ลองไปฟังซ้ำก็ได้ว่าผมอะพูดว่ามันจะจบในช่วงต้นเดือนมีนา แล้วมันก็เป็นสภาวะที่กดดันราคา Ethereum อย่างแท้จริงนะ เรียกว่าร่วงลงไปจนคนคิดว่าจะหลุด 2,000 หรือเปล่านะครับ คือปัจจัยนี้ ปึ๊บ นี่นะครับ ซึ่งในคลิปนั้นนะผมอธิบายในบทความนี้โดยละเอียด เลยนะ พี่อยากฟังแบบละเอียดก็ไปฟังอันนั้น แต่ผมจะมาสรุปละกันของอันนี้ คือตอนนั้นเนี่ย เมื่อ 4 วันที่แล้วเนี่ย เกริ่นอย่างนี้ว่า Hacker จาก Bybit อ่ะ ณ วันที่เขียนบทความอ่ะ ได้ฟอกเงินอ่ะสำเร็จไปแล้ว 50% โอเคไหม ฟอก Ethereum อ่ะ ประมาณ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ ฟอกเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ทีนี้ ลงมาด้านล่างเลย ให้เห็นชัดๆ ตืดๆ โอเค อันนี้ คือทางแบบสั้นๆนะ คือทาง Hacker ของ Bybit เนี่ย ได้ฟอกเงินน่ะ ผ่านตัว THORChain ละกัน ซึ่งตัว THORChain เนี่ย เขาใช้เทคโนโลยีในการ Cross Chain ละกัน ซึ่งแล้วแต่ละ chain อ่ะ ก็ใช้เทคโนโลยีแตกต่างกันไปอะเนอะ แต่ถ้าเกิดกรณีนี้ก็คือเขาอ่ะได้เปลี่ยนตัว Ethereum อ่ะไปเป็น Bitcoin เนอะ ผ่าน THORChain ซึ่ง การจะเปลี่ยน Ethereum ไปเป็น Bitcoin อันเนี้ย ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Atomic Swap ไป เพราะฉะนั้น การขาย Ethereum เพื่อเปลี่ยนเป็น Bitcoin เนี่ย มันเลยทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ยร่วง drop เมื่อเทียบกับ Ethereum BTC เนี่ย drop ที่ 7.2% ตอน 50% แรกแล้วกันที่ฟอกพี่เห็นไหมว่ามันทำให้ราคา Ethereum ถูกขายแล้วไปซื้อ Bitcoin ว่าง่ายๆในช่วงที่เขาฟอกเงิน 50% แรกก็คือ 25 ถึง 28 4 วันแรก 4-5 วันแรก แล้วผมก็บอกว่า ด้วยการที่เขาฟอกไปครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ช่วงต้นมีนาเนี่ย ซึ่งปัจจุบันเนี่ย วันนี้วันที่ 5 เนอะเขาได้ฟอกเสร็จไปแล้วเมื่อวานก็คือฟอกเสร็จเรียบร้อยวันที่ 4 เอาง่ายๆว่าอีก 50% หลังเนี่ย ฟอกเสร็จไปแล้ว วันที่ 4 มีนา นั่นแปลว่าช่วงที่เขาฟอกตลอด 4 วันเนี่ยที่เหลืออีก 50% อ่ะมันก็กดดันราคา Ethereum ลงมา ไม่รู้เท่าไหร่แหละไม่ได้มีบทความแต่เอาเป็นว่า 50% แรกลดไป 7.2% สมมุติว่า ติต่างแล้วกันว่า 50% หลังอ่ะก็ร่วงลงมาอีก 7.2% เพราะฉะนั้นอ่ะ แรงขายเนี่ย Ethereum Sell Off เนี่ย ถือว่าเป็นแรงขายที่ ใหญ่ พี่ลองคิดดูนะภายในระยะเวลาประมาณสัก 8-10 วันน่ะ มีแรงขายจาก Ethereum อ่ะ 400,000 เกือบ 500,000 ETH อ่ะ มันใหญ่มากนะ พี่โอเคไหมแรงขายเนี่ยเห็นป่ะเป็น Big Gate Weekly เลยอ่ะแรงขายมันใหญ่มากแต่ตอนนี้แรงขายเนี้ยหมดลงเรียบร้อยแล้วเพราะว่า Hacker ฟอกเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วไง ส่วนใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับบทความนี้นะผมเล่าละเอียดในคลิป ใน S Card Membership เนอะพี่ก็ถ้าสนใจก็ฝาก support ได้นะครับนี้มาย่อนิดนึงแล้วกัน ข้อมูลจาก Look on Chain เนี่ยบอกว่าเขา ฟอกเนี่ย Laundering เนี่ย or stolen เนี่ย 499,000 อ่ะพี่ลองคิดดูดิ Ethereum ขนาดจำนวนเนี้ย ถูกขายในระยะเวลาแค่ 8-10 วันเท่านั้นเว้ยพี่ไม่เกิน 10 วันตีว่าถูกขายประมาณไม่เกิน 10 วันอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ แทบจะโงหัวไม่ขึ้นเลยพี่เกือบ 500,000 ETH ขายไปเป็น Bitcoin อ่ะพี่เห็นไหม เมื่อวันที่ เดี๋ยวนะมันมีบอกวันไหม เนี่ยวันที่ 4เนาะซึ่ง คลิปเดิมเนี่ยผมพูดถึงอันนี้เนอะว่าฟอกไปแล้ว 54% แต่ปัจจุบันเนี่ยเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้น งี้ สรุปง่ายๆก่อนนะณตอนนี้นะ แรงขายจาก Ethereum เนี่ย ที่เป็นหนึ่งในปัจจัยกดดันราคา หายไปแล้ว ตอนนี้นะอันที่หนึ่งที่เป็นแรงกดดัน ที่ผมว่ามีผลเยอะมากเลยที่ทำให้ราคา Ethereum ร่วงลงมาแตะ ที่ 2,000 ต้นๆเนี่ย ร่วงลงมากกว่าคนอื่นจนถูกด่าว่าเป็น เหรียญ something อะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะใช้คำไม่ได้เลยหยาบคายมากเลยนะก็ เพราะว่า Hacker ได้ขายทิ้งไป ภายในระยะเวลาอันสั้น ประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือ อ้าวพี่ฮอแล้วแต่ว่าทาง Bybit พอถูกแฮ็กไปใช่ไหมเขาก็ต้องซื้อมาเติมถูกไหมเพื่อให้ user ที่เป็น คนได้ถอน Ethereum ได้ถูกไหมแล้วทำไมแบบแรงซื้อกับแรงขายมัน ไม่สมดุลกันแหละทำไมกลายเป็นว่า มันติดลบเยอะ คืองี้ Hacker อ่ะขโมยไปเสร็จปุ๊บ แล้วไอ้ก้อนนี้เกือบ 500,000 เหรียญเนี่ยเทขายทั้งหมด เข้าตลาด เป็นตลาดจริงๆผ่าน THORChain แต่ของฝั่ง Bybit เนี่ย ซื้อในตลาดอ่ะ แค่ไม่เท่าไหร่ เดี๋ยวจริงๆเดี๋ยวลองหาก่อนไม่แน่ใจว่าจะเจอหรือเปล่านะ แป๊บหนึ่งนะขอแชร์หน้าจอก่อนละกัน search คำว่า Bybit ดีไหม ฟืบ เพราะว่ามันมีข้อมูลอยู่ว่า Bybit อ่ะมีการซื้อ อันนี้ก็ได้คือผมอยากให้ดูนี่ คือ Bybit ตอนนี้ วิธีเอา Ethereum กลับมาให้ user ถอนได้มีอยู่2วิธีเนาะที่เรารู้กันก็คือ กู้มา ซึ่งไอ้การกู้มาเนี่ย มันไม่ทำให้ราคาตลาดอ่ะ มันขยับเลยถูกป่ะก็คือได้ ETH มาแบบเพียวๆแล้วก็กู้มาสุดท้ายคุณต้องจ่ายดอกเบี้ยกลับไปอะไรเงี้ย อันเนี้ย ไม่ทำให้ราคาตลาดอ่ะขึ้นเลย ถูกไหมอันเนี้ยส่วนหนึ่งซึ่งสมมุติว่ากู้ได้มาสัก 50% ละกัน 50% ส่วนที่เหลืออีก 50% ต้องซื้อเอง ทีนี้ไอ้ส่วนที่ต้องซื้อเองนะพี่ ส่วนหนึ่งอ่ะส่วนใหญ่เลยแหละพี่เห็นไหมว่าเขาอ่ะ OT ซื้อ 150,000 ETH เนี่ยจาก Galaxy Digital Falcon X ถูกไหม Wintermute อย่างเงี้ยผ่านวิธี OTC ด้วยวิธีเนี้ย จะไม่อยู่ในตลาดเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำให้ราคาของ Ethereum มันขึ้นเลย วิธีที่ทำให้ราคาของ Ethereum คือซื้อในตลาด ทีเนี้ยไอ้ OTC มันอาจจะสภาพคล่องไม่พอเขาเลยต้องไปซื้อในตลาด ไอ้จำนวนนี้แหละที่ซื้อในตลาดประมาณ 100,000 ETH อ่ะ ตรงนี้แหละที่ทำราคาให้ Ethereum อ่ะมันขึ้นได้ผมจำได้เลยว่ามันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ เหรียญอื่นๆตลาดเขาลงกันแล้ว Ethereum ไม่ลงน่าจะมาจากเหตุการณ์นี้แหละที่เขาซื้อผ่านทั้ง Decentralized Exchange แล้วก็ Centralized Exchange แต่เขาซื้อไปแค่100,000เดียวเองไงพี่ ที่ผ่านตลาดอ่ะอันนี้ทำให้ราคาขึ้น ลองคิดดูนะ จากตรงนี้เขาซื้อผ่านตลาดแค่100,000เดียว แต่โดน Hacker ขายผ่านตลาด เกือบ 500,000 อ่ะ แปลว่าจริงๆมีแรงขายถึง 400,000 เลยนะความต่างเพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ราคาร่วงลงมาอย่างรุนแรงไงพี่ นั่นแหละนี่คือปัจจัยสำคัญซึ่งตอนนี้ปัจจุบันหายไปแล้ว ผมก็เลยคิดว่า แรงกดการราคาขายของ Ethereum เนี่ย ที่แรงๆนะตอนนี้ตามหลักของตลาดอะ สำหรับผมอะผมว่ามันหายไปแล้ว ที่เหลือก็อยู่ที่กลไกตลาดแล้ว การที่มีโอกาสที่จะร่วงลงแรงๆจากการ ขายของใครสักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย สำหรับผมนะข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้อาจจะไม่มีแล้ว ไม่แน่ว่าตลาดที่ลงมา ที่ประมาณ 2,000 เนี่ยเกือบจะหลุด 2,000 เนี่ย อาจจะเป็นช่วงที่ตลาด เขาเรียกว่าอะไรถูกกดดันราคา ราคานี้อาจจะ ตามหลักนะตามปกติอะ ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ที่มันพานิคอะไรสักอย่างผมว่าราคา 2,000 อาจจะเป็นราคาที่ ต่ำมากแล้ว เพราะมันถูกแรงขายถึงเกือบ 500,000 ETH ภายในเวลาแค่ 10 วันถูกเทขายมาเรื่อยๆในตลาดอันนี้เป็นข้อสรุปแล้วกันทั้งหมดทั้งมวลเป็นการแชร์ความคิดเห็นส่วนตัวเนาะการตัดสินใจต่างๆของพี่ไม่ว่าจะทำอะไรจะซื้อจะขายจะเหรียญอะไรก็ตามแต่เนี่ย ขอเตือนอีกครั้งหนึ่งคือเป็นการตัดสินใจของตัวเองผม เอาข้อมูลมาแชร์ อย่าเพิ่งเชื่อหาข้อมูลต่อนะครับ ก็สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะอันนี้ ตอบคำถามในส่วนของ Ethereum เกี่ยวกับเรื่องราคาแล้วเนาะถ้าใครอยากดูแบบวิเคราะห์เต็มๆอ่ะ ฝาก Membership S Card ด้วยละกันนะครับ